ต้นเหตุของมันคืออะไรคือตัวเขาเอง ตัวทักษิณเองซึ่งผมเรียนว่าต้นเหตุทั้งหมดคือตัวทักษิณเองที่ผ่านมาคนวางกลยุทธ์เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ย คือปรีดาพัฒนาถาบุตรอาจารย์ของทักษิณชินวัตร แต่ปรากฏว่าตอนนี้ปรีดาตายไปแล้ว คนที่จะมาช่วยในอดีตที่ผ่านมาเสแมวฮะ พลโทพราคดอน นะหรือเสแมว เสแมวก็ไม่เอาด้วยไม่ยืนอีกฝั่งหนึ่ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของ การยุบสภา กระแสการยุบสภาค่อนข้างจะหนัก ถึงหนักมากนะครับมีการเจรจากับลุงป้อมแหละแต่ลุงป้อมไม่เอา
บริษัทแรกก็กิจการร่วมค้า กิจการร่วมค้าเนี่ยจากเท่าที่สอบถามนะครับเขามีหน้าที่ในการที่จะควบคุมการออกแบบการก่อสร้างนะครับให้เป็นไปตามสัญญานะครับซึ่งเราจะจากสื่อมวลชนเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการขยายสัญญามีอะไรอันนั้นก็เป็นไปตามเงื่อนไขคือช่วงที่เขาขยายสัญญาเนี่ยคือในช่วงที่โควิดนะครับเขาหยุดงานไปแล้วก็ช่วงที่มีการ ในเรื่องของ หลังจากนั้นเนี่ยในปีที่เขายังทำไม่เสร็จเนี่ยก็มีการขออนุญาตซึ่งก็ทุกอย่างทำตามขั้นตอนหมดนะครับในเรื่องของการควบคุมการก่อสร้างการระบบแล้วก็การประสานงานกับวิศวกรในการควบคุมการก่อสร้างเขาก็ทำตามระยะแม้กระทั่งการตรวจงานตามขั้นตอนของคณะกรรมการตรวจงานของสตงเขาก็ดำเนินการตามระยะนี้จากการที่ให้ถ้อยคำ นะครับสำหรับบริษัท ฟอรัมอาร์ติเคิลจำกัดอันนี้เป็นบริษัทผู้ออกแบบในด้านสถาปัตยกรรมนะครับในแต่ละชั้นต้องมีอะไรทำอะไรอย่างไรอันนั้นเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของสำนักงานสตงที่ได้ทำสัญญาไว้นะครับซึ่งในสัญญาการออกแบบเนี่ยใช้ระยะเวลาในการทำสัญญาในเรื่องออกแบบเนี่ยประมาณหนึ่งปีซึ่งมันติดตุ้นเสร็จเสร็จสิ้นเมื่อเดือนกันยาปี หกสองนะครับซึ่งเขาก็ได้ดำเนินการนะครับทุกอย่างแบบแปลนนะครับผมก็ได้ดูแล้วว่าในแต่ละชั้นก็ทำอะไรนะครับก็เลยได้สอบถามว่ามันเกินจำเป็นไหมนะครับบางเรื่องบางราวที่ตามสื่อได้เคยเสนอไปแล้วว่ามันเกินจำเป็นหรือไม่ในแต่ละเรื่องซึ่งตรงนั้นเขาก็บอกว่าเป็นไปเรื่องตามที่สตงมีประสงค์ที่จะใช้งานทุกตารางนิ้วในพื้นที่การดำเนินการก่อสร้างให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ สำหรับบริษัท My Heart ประเทศไทยจำกัดอันนี้ก็อยู่ในเรื่องของการออกแบบโครงสร้างเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ตามโครงสร้างที่กำหนดนั้นได้ผ่านการ ประสานกับโยธาธิการ แล้วก็เป็นไปตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นการกฎหมายฉบับเก่า หรือฉบับใหม่ในปี หกหนึ่ง ที่ออกมาในเรื่องควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการแผ่นดินไหว ทุกอย่างก็สอดคล้องกับการออกแบบที่ ที่ให้สอดคล้องที่สามารถรับ การสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวได้นะ อันนี้ก็ฝ่ายที่ออกแบบโครงสร้าง สำหรับที่มีข่าวว่ามีการแก้แบบโครงสร้างโครงสร้างนั้น อันนั้นเป็นเรื่องที่ ไม่ได้เป็นโครงสร้างหลักนะครับ อาจจะเป็นความหนาของสิ่งก่อสร้างที่จะเกี่ยวข้องเป็นความเหมาะสมที่จะใช้งานหรือใช้ประโยชน์ หรือเพื่อที่อย่างเช่นในช่องบันไดหนีไฟก็ดีอะไรก็ดีนะครับ ที่เราได้รับแจ้งมา เพราะงั้นในการที่เขาออกแบบโครงสร้างเนี่ยเขาก็ออกแบบเป็นไปตามกฎหมาย แล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าเขาได้รับมาตรฐานจาก จากสากลมาด้วยนะครับ แล้วก็ทุกอย่าง เขาผ่านประสบการณ์ในการสร้างอาคารสูงๆกว่านี้มาและมากมายนะครับ อันนี้จากคำให้การนะครับจากที่ให้การ
แล้วในกรรมาธิการได้ถามถึงบริษัทจีนที่รับงานไหมคะ
คือตรงนี้เป็นเรื่องที่บริษัทเอาพูดง่ายๆเป็นเรื่องของการหัวใช่ไหมที่จะถามนี่ในเรื่องตรงนี้ คือตรงนี้ในเรื่องของว่ากระบวนการที่จะผิดถูกในเรื่องของการรับงานนี้ก็มีหน่วยงานราชการที่เขาตรวจสอบอยู่แล้ว เราคงไม่เข้าไปก้าวก่ายนะครับ ตรงนี้เราเพียงแต่เริ่มต้นนับหนึ่งว่าจากโครงสร้างก็ดีจากการออกแบบก็ดีจากสถาปัตยกรรมในสิ่งต่างๆเนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ยชอบด้วยกฎหมายไหมมีผู้รับรองไหมแล้วก็มีการตรวจสอบทุกระยะหรือไม่การออกแบบขั้นต้นเนี่ย ทุกฝ่ายดูแล้วเห็นว่าถูกต้องชอบ เพราะตอนออกแบบในปี หกหนึ่ง หกสอง เนี่ยมันยังไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดแผ่นดินไหวใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกอย่างเขาก็เป็นไปตามสเปคที่ กฎหมายกำหนดแล้วก็มาตรฐานและที่สำคัญก็คือโยธาธิการก็รับรองทุกอย่างในการออกแบบไปแล้ว นะครับ
ผลกระทบจริงๆเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เหล็ก ซึ่งเผอิญว่ามีบางส่วนราชการเนี่ยตอนนี้เริ่มมีการมีหนังสือเวียนภายใน แนะนำว่าไม่ควรให้ใช้ เหล็กที่มีตัวที นะฮะแล้วก็การที่ไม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 ่ให้ใช้เหล็กที่มีตัวทีเนี่ยมันก็เกิดผลกระทบก็คืออย่างผู้ประกอบการบางรายที่มีเหล็กอยู่ในสต็อกแล้วหรือว่าอยู่ในหน่วยงานเนี่ยก็จะไม่ให้ใช้หรือว่า ร้านค้าที่มีข้อตกลงซื้อขายเหล็กกัน แล้วก็มีเหล็กอยู่ในสต็อกพร้อมที่จะส่งพอบอกว่าพอมีหนังสือเวียนว่านอนทีเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาว่าเหล็กล็อตนั้นจะไปขายใครมันจะค้างอยู่ในสต็อกแบบนั้นซึ่งเป็นเหตุการณ์ซึ่งมัน เอ่อเกิดโดยฉับพลันถ้าสมมติมีการเตรียมตัวล่วงหน้ามีการบอกกล่าวล่วงหน้ากันมาก่อนเนี่ยมันก็อาจจะเกิดผลกระทบน้อยลงตอนนี้ถ้าณวันนี้บอกว่าต้องใช้เฉพาะนอนทีเท่านั้นเนี่ยนะฮะเหล็กขาดแน่นอนที่สำคัญที่สุดก็คือราคามันจะพุ่งพรวดขึ้นมา ทันทีทันใดและจะทำให้ระยะเวลาในการทำงานเนี่ยมันก็ต้องช้าลงเพราะว่าของไม่มีในสต็อกนะฮะ
ในนามของทั้งสามสมาคมนะครับ ก็อยากจะขอยืนยันนะครับว่าเหล็ก เอส ดี สามสิบ ที ซึ่งตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับ เอส ดี สี่สิบ ที เอส ดี ห้าสิบ ที นะครับสามารถใช้ในงานอาคารสูงได้โดยที่ไม่ต้องการการออกแบบอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษเหล็กที่เอามาใช้เนี่ยนะฮะยังคงต้องมีการควบคุมคุณภาพในการก่อสร้างเช่นเดียวกับเหล็ก เอส ดี สามสิบ เอส ดี สี่สิบ เอส ดี ห้าสิบ Non-T ตามปกติประเทศเราพอมีกระบวนการผลิตแบบใหม่มา ที่มันมีราคาถูกลงนะครับ ก็เลือกวิธีการผลิตแบบนี้เหล็กร้อยละเก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงงานผลิตในประเทศเราเนี่ยผลิตแบบ T นะครับ
เหล็กตัว T อะค่ะ ไม่ได้เฉพาะเทคโนโลยี ไอ เอฟ อย่างเดียวป่ะคะ
ไม่ใช่ถูกต้อง
อี เอฟ อี เอ เอส ด้วย
ถูกต้อง
ก็พูดกันตรงไปตรงมามันมีคณิตศาสตร์การเมืองก็ทราบกันนี้ว่าตัวเลขมันก็เห็นกันอยู่ว่าถ้าเอาพรรคนั้นออกตัวเลขจะเหลือเท่าไหร่พรรคนี้ออกตัวเลขเท่าไหร่อันนี้เขาเรียกว่าคณิตศาสตร์การเมือง ซึ่งมันไปเกี่ยวโยงกับสถานการณ์ทางการเมืองความมั่นคงทางทางการเมืองทั้งหลายทั้งปวงเพราะนั้นคนที่เขาทำงานการเมืองเนี่ยเขาต้องเอาเรื่องพวกนี้มาดูมาวิเคราะห์ให้ชัดเจนว่ามัน และที่สำคัญที่สุดเขาก็ไม่มีรัฐบาลไหนที่เสี่ยงเสี่ยงจนถึงขั้นว่าไปตายระดับหน้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งอันนี้ก็ก็ถือว่าในทางการเมืองมันก็เสี่ยงเกินไปเพราะฉะนั้นถ้ามันสามารถทำอะไรให้มันเรียบร้อยไปได้พอจะไปกันได้มันก็ต้องต้องว่ากัน
ขึ้นอยู่กับรัฐบาลขึ้นอยู่กับสมาชิกว่าจะพิจารณาเรื่องใดก็ก็เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ทั้งนั้นครับไม่ไม่ไม่ได้ห้ามเพราะว่ารัฐบาลยังไม่ได้ถอนไปรัฐบาลยังไม่ยังอยู่ใน ระเบียบวาระ เนื่องจากว่าผมไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคเป็นประธานสภาก็คงจะให้ความเห็นในเรื่องจุดยืนของพรรคคงจะไม่ดีนะฮะผมก็ต้องแต่ถ้าพูดถึงจุดยืนของศาสนาอิสลามก็แน่นอนครับผมเป็นผู้นับถือศาสนาอิสลามในเรื่องของที่มันผิดต่อคำสั่งสอนของพระผู้เป็นเจ้าหลักการศาสนาการพนันก็เป็นสิ่งต้องห้ามตามศาสนาอิสลาม
ผมกับท่านอนุทินก็ทำงานร่วมกันมาอย่างดีเมื่อวานก็เป็นเพียงแค่เรานั่งประชุมกับท่านนายกหรือว่ากระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยก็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 ปกติเราก็เดินคุยกันจับไม้จับมือกันอันนี้ก็เป็นอยู่แล้วนะครับก็ก็ธรรมดาแล้วก็มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันที่เป็นอยู่อย่างที่เคยบอก ก็ท่านนายกก็บอกไปแล้วว่าท่านนายกยังไม่คิดนะตอนนี้นะครับแต่ว่าพอพอเป็นยังไงก็อ๋อท่านจะกลับไปคิดก็ถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งไม่ได้หมายความว่าท่านบอกท่านจะปรับนะทางทางทางรัฐมนตรีต่างๆเท่าที่ผมทราบหรือว่าแม้กระทั่งตัวผมก็ยังไม่มีการคุยว่าเอ้ยคุณจะไปอยู่ตรงนั้นนี่หรือคุณจะต้องถูกปรับออกแล้วนะไม่มียังไม่ได้รับฟังทุกคนก็มีแต่ท่านนายกบอกว่าขอให้ทุกคนร่วมมือกันแล้วก็ทำงานให้เต็มที่
จะมีปัญหาเรื่องการปรับครม.ก็มีเฉพาะส่วนพรรคเพื่อไทยเท่านั้นนะ เพราะว่าพรรคอื่นไม่ได้แสดงเจตนาใดๆปัญหาก็คือว่าที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดเรื่องอนิจจังนั้นเนี่ยที่บอกว่ารวมกระทั่งเตือนตัวเองด้วยนั้นเพราะว่าสถานการณ์จริงๆเนี่ย มันเดินไปถึงจุดไหน เพราะว่าหลากหลายเรื่องราวเนี่ยนะครับมันมีปัจจัยทั้งภายในภายนอก
ค่ะ
เราดูเรื่องไม่มีอะไรเลย เช่นนะครับเพจของอันวาฮิบราฮิม เอาเพลงอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อเนี่ยที่เสกโลโซกับพี่เบิร์ดเขาร้องเอาไว้นี่
อมพระมาพูด
นี่จงใจ ไม่ได้เป็นความเผลอเรอ
เขาบอกว่าไม่รู้ความหมายนะ คุณจตุพร
นี่ ผมเนี่ยนะครับกับผู้นำประเทศหรือว่าคนของผู้นำประเทศเนี่ยหลายหลายหลายประเทศเนี่ย เขาจะมีคนผู้ชำนาญการภาษาไทยเนี่ยอยู่ติดตัวกันทั้งนั้นนะ ไม่มีทางที่เขาจะไม่รู้ความ ถ้าไม่รู้ความไม่มีเหตุจะเอาเพลงนี้เข้ามาหรอก
อืม
แต่ว่าเขาต้องการจะสื่อสารอะไร
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญที่สุดนั้นปัญหาการเมืองภายในประเทศเขาก็เป็นปัญหา แม้กระทั่งทีมไทยแลนด์ที่จะไปเจรจากับสหรัฐในวันพรุ่งนี้
เลื่อนแล้ว
ก็ถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่า นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นไหมจีนมาเยือนเวียดนามกัมพูชามาเล ไม่มาประเทศไทย ปัญหาก็คือว่าสถานการณ์ที่มันแวดล้อมอยู่ณขณะนี้เนี่ย โลกเนี่ยเขามองไทยอย่างไร และปัญหาภายในนั้นก็ไม่สามารถที่จะจัดการ ในแต่ละเรื่องได้เหมือนเรื่องบ่อนคาสิโนเนี่ยในนาม
ค่ะ
Entertainment
ค่ะ
Complex เนี่ยสัปดาห์ก่อนจะจะมีการประชุมก็เลื่อนระเบียบวาระจะเอาเป็นจะตายให้ได้ พอก่อนเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีการ มีการประชุม นะครับหนึ่งวันก็เลื่อนออกไปอีกวาระหนึ่งเพราะฉะนั้นมันเห็นร่องรอย เรื่องเสถียรภาพ หรือแม้กระทั่งความเชื่อมั่นของนานาประเทศ นะครับสหรัฐเขามองอะไร เช่นเขาอาจจะมองทะลุไปเลยว่า เดี๋ยวรัฐบาลชุดใหม่ก็จะมาหรือเปล่า
อืม
เพราะเนี่ยนะครับ มันไม่มีอะไรที่ ที่ชัดเจนและมีความมั่นคงนี่ไม่นับเรื่องของคุณทักษิณ ถ้ากรณีศาลฎีการรับเนี่ยนะครับและก็เรียกแต่ละหน่วยงานเข้ามาไต่รวมกระทั่งตัวคุณทักษิณเอง และก็ทำท่าว่าถ้าคุณทักษิณต้องกลับเข้าไปเรือนจำอีกรอบ เกมการเมืองก็พลิกเพราะนะครับวันนี้ที่จัดตั้งรัฐบาลให้คุณแพทองธารเป็นนายกได้เนี่ย ฤทธิเดชจริงๆอยู่ที่คุณทักษิณ แต่ถ้าคุณทักษิณต้องมีเหตุอันเป็นอันเป็นไปเนี่ยในช่วงนี้นะครับจะ ปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าเนี่ยนะครับถ้ามันไปเห็นร่องรอยแม้ยังไม่บรรจบอะแต่ว่า หุ้นทางการเมืองมันเห็นดุลทางการเมืองมันจะเห็น การปรับครม.ครั้งนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ปรับก็ได้หรือเนี่ยนะครับก็ปรับก็เฉพาะ
ในพรรค
ในพรรคเพื่อไทย
อืม
ส่วนถ้าจะปรับออกก็นับเวลาถอยหลังกันได้เลย นะครับเพราะมันจะภาพสภาพงอนแง่น กฎหมายผ่านวุฒิสภาก็ต้องล่มและอย่าคิดประมาทสภาผู้แทนราษฎรนะ นะครับเพราะต่างคนต่างมีปัญญาที่จะทำอะไรกันได้เนี่ยเพราะเสียงมันปริ่มเสียงมันปริ่มเนี่ยคือกรณีที่เอาภูมิใจไทยออกเนี่ย มันทำได้กรณีเดียว คือสมาชิกพรรคก้าวไกลเนี่ย
ต้องไม่โดนสี่สิบสี่
สี่ ไม่
คน
สี่สิบสี่คนแต่ว่าอยู่ในสภาปัจจุบันอยู่ยี่สิบห้าเนี่ยอันนั้นแหละครับเอาภูมิใจไทยออกได้ แต่ว่าถ้ากรณีของพรรคประชาชนเนี่ย ยังไม่เรียบร้อยเนี่ยเสียงมันปริ่มเนี่ยไปสุ่มเสี่ยง
อืม อืม
และที่สำคัญที่สุดกฎหมายมันมันต้องผ่านสองสภา
อืม ใช่
และสภา ในสภาสูงวุฒิสภาเนี่ยก็เห็นกันอยู่แล้ว
ค่ะ
เสียงเกินสามในสี่อยู่กับใคร
อืม อ้าว แต่สวตอนนี้เขาก็มีเรื่องที่ต้องรออยู่อย่างโพยฮั้วสวอยู่นะคะคุณจตุพร
ก็ปัญหาว่าเรื่องมันยังไม่ถึง เพราะเนี่ยครับเส้นทางเอาเส้นทางของคุณภูมิธรรม เส้นทางของคุณทวีเนี่ย ที่สวยื่นผ่านประธานวุฒิส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรับไปแล้ว
ค่ะ
เห็นไหมแล้วเรื่องมันก็เดินเดินไปเร็วนะ ส่วนเรื่องที่อยู่ที่ ดี เอส ไอ เนี่ย ก็อยู่ในขั้นตอนของพนักงานสอบสวน ยังสอบไม่แล้วเสร็จ สมมุติว่าสอบเสร็จเนี่ยนะครับซึ่งพยานจะเป็น สองหมื่น ปากนะ
อืม
นะครับซึ่งต้องใช้ระยะเวลา
ค่ะ
และต้องเป็นการเนี่ยนะครับในคดีพิเศษเนี่ย ฝ่ายฝ่ายโจทก์ ดี เอส ไอ ต้องมีอัยการประกบ ฝ่ายจำเลยต้องบวกทนายประกบเนี่ยนะครับต้องหมายความว่า ในการสอบต้องมีสี่ฝ่ายในอยู่ร่วมกัน ก็ไม่มีทางที่จะเดินได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเสร็จในขั้นตอนนี้อะไรก็ส่งไปที่อัยการก็ยื้อกันไปอีกแต่ที่ศาลรัฐธรรมนูญไปไกล
ไปแล้ว
ที่ปปชก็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 กำลังดำเนินการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครเข้าถึงเส้นชัยก่อนก็พอที่จะมองเห็นอยู่
สถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้นะครับเรื่องของการยุบสภากำลังเกิดขึ้นวันมูฮัมหมัดนอมาทาก็วิตก นะครับ ในฝั่งของพรรคเพื่อไทยนะก็วิตกเช่นกันนะในส่วนของภูมิธรรมก็บอกสนิทกันนะ กับทางภูมิใจไทย ไม่มีปัญหาคุยกันได้กับอนุทินชาญวีรกุล นะแต่ภูมิธรรมก็ตอบไม่ได้ว่านายใหญ่ จะสั่งการอย่างไรทักษิณจะสั่งการอย่างไรผล จะเป็นอย่างไรนะครับ ฝั่งลุงป้อมนะฮะก็มีการติดต่อมานะจากเจ๊เจ๊ติดต่อลุงป้อมไปนะครับเพื่อที่จะคุยนะฝั่งของโอ นะฝั่งของสันตินะก็อยากจะเป็นรัฐมนตรีประชุมกันนะแต่ลุงป้อมไม่เอาด้วย ผล ที่ออกมาคือพลังประชารัฐไม่เอาด้วยพอไม่เอาด้วยเอาละสิ เกมบีบละภูมิใจไทยก็มีปัญหารัฐบาลถ้าเดินต่อไป ก็ต้องไปติดแงก เรื่อง Complex Entertainment ถอนก็ไม่ได้ไม่ถอนก็ไม่ถ้าถอนก็ต้องยุบสภาไม่ถอน ก็ต้องยุบสภาเพราะมันไม่ผ่านอยู่แล้วเกมนี้มันจะจบอยู่ราวๆถ้าเดินไปตามระบบปกติก็จบราวๆเดือนกรกฎาคม อธิบายหุ้นส่วนเชิงงานสังเคราะห์ก่อน เกมการเมืองตอนนี้ รัฐบาลของอุ๊งอิ๊งที่กุนซือของเขาคือนายใหญ่หรือทักษิณเนี่ยกำลังเดินเกมอยู่ตอนนี้จนในทุกกระดานละ ปัจจัยภายนอกก็มีปัญหากับสหรัฐอเมริกา มีปัญหากับจีน มีปัญหากับมาเลเซียใต้ลีนัก มีปัญหากับพม่าสงครามในพม่าเกิดทันทีหลังจากที่มีการเจรจาในประเทศไทยเกิดขึ้น อย่างน้อยสามประเทศนะตอนนี้เขาเลยมุ่งไปเจรจากับกัมพูชา หวังจะนี่ไงเขาเจรจาและประสบความสำเร็จ นะอ้างความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ผ่านมานะครับอุ๊งอิ๊งก็อ้างความสัมพันธ์ส่วนตัวว่ารู้จักครอบครัว ของทางทรัมป์เป็นอย่างดีแต่ผลการเจรจาเหลว นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแหละที่เราเห็นในตอนนี้นะครับแต่ ปัจจัยภายใน ปัจจัยภายในเรื่องของกฎหมาย Entertainment Complex หรือสถาบันเทิงครบวงจรเนี่ย เดือนกรกฎาคมจะต้องเอาเข้าละ นะครับ ภูมิใจไทยไม่ให้ผ่านสิ่งที่ตามมาก็คือต้องยุบสภา ถ้ายุบสภาตอนนี้ ทราบว่า จะมีการปรับรัฐมนตรีมีการติดต่อไปยังพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับเจ๊ติดต่อไป นะก็จะของ้อลุงป้อมกลับมาหลังจากที่ไม่ได้เอามือดันลุงป้อมนะเอาเท้าดันลุงป้อม ออกจากพรรคร่วมรัฐบาลไม่พอยังแบ่งแยกลุงป้อม นะครับเป็นพรรคของธรรมนัส เป็นพรรคของลุงป้อมจนถึงปัจจุบัน ยังคงมีคนส่วนหนึ่งให้การสนับสนุนลุงป้อม วันนี้ทีมของพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับ ทั้งหมดทีมสวงสวเพื่อนจปรรุ่นสิบสองของพลเอกประยุทธ์หันไปสนับสนุนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับแล้วก็จะมีข่าวใหญ่อีกไม่นานนั่นแหละสำหรับพลเอกประวิตร นะครับจะได้ทีมใหม่ๆเข้าไปสนับสนุน นะครับในระหว่างนี้ ปรากฏว่าในการประชุมนะฮะอดีตรัฐมนตรีสองคนรองหัวหน้าสองคนก็อยากจะเข้าร่วมรัฐบาลเพราะอยากเป็นรัฐมนตรีนี่ลุงป้อมโน ลุงป้อมก็ลึกนะเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะ เขารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับ สิ่งที่ตามมาคืออะไรตอนนี้ทักษิณจนกระดานจนด้วยเกล้าแล้ว นะครับตอนนี้ก็สั่งให้เพื่อไทยลงพื้นที่อ้างชี้แจงเรื่องของคาสิโนพบปะประชาชนเพิ่มมากขึ้นนั่นคือสะท้อนให้เห็นแล้วเตรียมยุบสภาละ นะเพราะหมากมาจนกระดานละถ้าไม่ผ่าน นะฮะ ช่วงเดือนกรกฎานะ พฤษภามิถุนากรกฎาก็จำเป็นจะต้องยุบสภา นี่คือที่มาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ นะครับ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป ชั้นสิบสี่ก็จ่ออยู่ยังมีเรื่องอื่นๆเต็มไปหมดยี่สิบหกคดี นะครับในขณะที่จู่ๆนะฮะ ก็มีการไปร้องคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค นะเด็กของลุงแหละไปร้อง เรื่องอะไรเรื่องของถือ กรองหุ้นสามบริษัทไปร้อง เรื่องคุณสมบัติการดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงพลังงาน ปัญหาภายในตอนนี้รัฐบาลก็เรียกว่าแตกกันเองยับแตกกันเองเละ เละไม่ใช่เละธรรมดาเละตุ้มเป๊ะ ทำไมอ่ะ สนธิยาต้องไปร้องพีรพันธ์เพราะต้องการที่จะทุบพรรครวมไทยสร้างชาติให้รวมไทยสร้างชาติกลับ มาอยู่ที่ไหนพลังประชารัฐเหมือนเดิมเนี่ยคือกลยุทธ์ที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้แหละ นะครับ ใครเดินเกมให้สนธิยาเดินแบบนี้แสดงว่าไม่เข้าใจยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูง ไม่รู้ใครเดินนะ แต่เห็นสนธิยาเด็กลุงป้อม <laughs> นะครับส่วนทักษิณ ตอนนี้เป็นยังไงหมากมันจนกระดานแล้วฮะ เทพไทยบอกว่าเสือติดจันไม่ใช่เสือติดจันผมพูดอยู่เสมอนะแล้วพูดมาก่อนหน้านะหนูติดจัน ติดจันไม่ติดตัวเดียวเอาลูกมาติดด้วย นะฮะ ตอนนี้ก็ไปไหนไม่ได้ละ จะเดินต่อก็ลำบาก จะยุบสภาก็ไม่รู้ชนะหรือเปล่าไม่ยุบก็ไม่ได้ นะ กฎหมายจะถอนออกก็ต้องยุบสภาไม่ถอนออกก็ต้องยุบสภา เห็นไหมเกมมันจนละ เพราะมีความขัดแย้งภายในลุงป้อมก็ไม่เอาด้วยพอลุงป้อมไม่เอาด้วยจะขับภูมิใจไทยออกก็ไม่ได้ เห็นไหมฮะ บากมันจนกระดานด้วยตัวของมันเอง ต้นเหตุของมันคืออะไรคือตัวเขาเอง ตัวทักษิณเองซึ่งผมเรียนว่าต้นเหตุทั้งหมดคือตัวทักษิณเองที่ผ่านมาคนวางกลยุทธ์เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ย คือปรีดาพัฒนาถาบุตรอาจารย์ของทักษิณชินวัตร แต่ปรากฏว่าตอนนี้ปรีดาตายไปแล้ว คนที่จะมาช่วยในอดีตที่ผ่านมาเสแมวฮะ พลโทพรากดร นะหรือเสแมว เสแมวก็ไม่เอาด้วยไม่ยืนอีกฝั่งหนึ่งชี้เดี๋ยวเจ๊งแน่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 ทุกวัน นั่นก็คงเป็นคำตอบ รัฐบาลกำลังจนกระดาน นะครับตอนนี้มีปัญหาทุกเรื่องทั้งปัจจัยภายนอกคือนอกประเทศทั้งปัจจัยภายในคือในประเทศ ตอนนี้จะจบละ จะจบเมื่อไหร่ กลางเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เป็นต้นไป นะฮะหมอดูบอกว่าตั้งแต่วันที่สิบเก้าพฤษภาคมแน่นะก็หมอดูก็ดูไปใจเย็นการเมืองมันซับซ้อน แต่ผมยืนยันหุ้นส่วนนะ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์และประชาชนชนะแน่นอน ย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วอย่างบอกให้รู้ว่าชนะแน่ คงเห็นแล้วนะ นะครับเรื่องของลุงป้ากันจะยอมไม่ยอมอะไรแล้วแต่นะแต่รู้แล้วว่าใครเป็นผู้บงการเหตุการณ์ใครผู้บัญชาการเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างไรเขายึดประโยชน์ประชาชนหรือเขายึดประโยชน์ของ นักการเมืองพวกเดียวกันเอง การเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หลายเผ่าพันธุ์ในโลกนี้ไม่มีชาติ แผ่นดินแตกสาแหรกขาด ต้องร่อนเร่ ไร้หลักยึด แหล่งรวมใจไม่ให้เขว เป็นได้เพียงแค่กลุ่มคนพเนจร เราเป็นไทยอยู่มาได้ ถึงวันนี้ หนึ่งด้วยเพราะ พระมหาบารมีตั้งแต่ก่อน ทรงปกป้องพาแผ่นดินผ่านหนาวร้อน ให้ลูกไทยหลับตานอน อาศัยกิน บุญคนไทยที่ยังมีพระมหากษัตริย์ ความเป็นไทยจะยืนหยัดไม่รู้สิ้น ไทยทุกคนจึงภักดีพระเจ้าแผ่นดิน ด้วยทวินพระมหากรุณาธิคุณ ทุกพระองค์
บนแผ่นดิน ที่มีชาติศาสน์กษัตริย์ ลอยรัก ทุกดวงใจให้เป็นหนึ่ง ลูกหลานเอ๋ยกว่าวันนี้มาถึง ข้าหวนคำนึง จะซาบซึ้งวันพระชน มีบูรพ กษัตริย์ที่อาจหาญกล้า ปกป้องนำพา แผ่นดินนี้ให้รอดพ้น กว่าจะเป็นไทย ให้เราเกิดตายทุกคน รวมเป็นเหตุผล แห่งการสร้างอุทยาน ราชภัฏ แห่งความจงรักภักดี ที่คนไทยมี ต่อสถาบันอันยิ่งใหญ่ บอกเตือนลูกหลานอย่าลืมที่มาที่ไป รักความเป็นไทย ยิ่งใหญ่เกินเห็นแก่ตน มีแผ่นดิน วันนี้เรายังมีชาติ มีเบื้องพระบาทแห่งองค์ภูมิพล ใต้ฟ้าพื้นนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา มีบูรพกษัตริย์ที่อาจหาญกล้า ปกป้องนำพา แผ่นดินนี้ให้รอดพ้น ว่าจะเป็นไทย ให้เราเกิดได้ทุกคน รวมเป็นเหตุผล แห่งการสร้างอุทยาน ราชภัฏ แห่งความจงรักภักดี ที่คนไทยมี ต่อสถาบันอันยิ่งใหญ่ บอกเตือนลูกหลานอย่าลืมที่มาที่ไป หลักความเป็นไทย ยิ่งใหญ่เกินเห็นแก่ตน มีแผ่นดิน วันนี้เรายังมีชาติ มีเบื้องพระบาทแห่งองค์ภูมิพล ใต้ฟ้าพื้นนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา